สวัสดีครับ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้นะครับ มีโอกาสได้ ได้รับเกียรติจาก ท่านเจ้าของ สโมสรอุบล เอฟ ซี นะครับ ท่านพงศักดิ์มูลสารนะครับ พวกเราเป็นกลุ่มนักศึกษา วิชา จี อี วิชา ปรัชญาชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ขอแนะนำท่านพงศักดิ์มูลสารนะครับ ท่านเจ้าของสโมสรอุบล เอฟ ซี ครับ สวัสดีกันทุกสวัสดีครั้งนะครับ ท่านครับเอ่อพอดีเราได้ ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับเรื่อง ให้มา สอบถามข้อมูลนะครับ บุคคลตัวอย่างแล้วก็บุคคลสำคัญและบุคคลตัวอย่างนะครับ <laughs> ว่ามีวิถีในการดำเนินชีวิตด้วยหลักการเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร แล้วก็ ผู้ที่ประสบความสำเร็จใน ในหน้าที่การงานแล้วนะครับ ใช้หลักปรัชญาและใช้ อะไรเป็นตัวขับเคลื่อน ใช้อุดมการณ์อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนให้ ธุรกิจหรือว่าการงานที่ตัวเองรักและชอบสำเร็จนะครับท่านครับ
ครับก็ก็คง เริ่มต้นจากผมว่าโดยพื้นฐานครอบครัวก็มีส่วน
ครับผมครับ
ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของของการศึกษา เพราะผมอยู่ในยุคของคน ห้าสิบปีก่อน
<laughs> ยังหนุ่มเลยฮะยัง
อ่าใน
<laughs> ยังหล่ออยู่นะ
ในยุคนั้นผมว่าการศึกษา สำคัญมาก
ครับ
พูดถึงว่า โอกาสของคนที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนี่ปริญญาโทในยุคนั้นนี่
ครับ ครับผม
ค่อนข้างจะได้รับโอกาสในเรื่องของการงานที่ดี
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นมันไม่เหมือนทุกวันนี้
<laughs> ครับผม
ทุกวันนี้ปริญญาตรีแทบจะตกงานกันทั้งประเทศ
ครับผมครับ
แต่ตอนนั้นดูดูมีค่า นี่เราก็ เป้าหมายในเรื่องของการเรียนในในในคณะ ที่เราคิดว่าเราจะชอบอาชีพนี้
ครับผม
ก็ก็มีส่วนทำให้เรา เราได้ทำงานตามที่เราได้เรียนแล้วก็
ครับ
ได้งานดีๆได้เริ่มต้นชีวิตในเรื่องของ ในเรื่องของ การเริ่มต้น
ครับ
ที่ดีจากการงานแล้วก็การเงินที่ดี
อื
ทำให้มีโอกาสได้เริ่มต้นแล้วก็
ม
ประสบความสำเร็จได้ได้เร็ว
ครับผมคือท่านกำลังบอกว่าปัจจัยแรกปฐม ปฐมเลยคือเรื่องของการศึกษา
ครับ
ครับก็เหมือนกับที่พวกเราก็กำลังศึกษา ในในในระดับต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วแรงบันดาลใจอะไรครับท่านถึงถึงได้ มันเกิดอุบล เอฟ ซี ขึ้นเนี่ยนะครับ
ผม จริงๆเรียนมาผมผมจบนิติศาสตร์
โอ้
จริงๆเป็นนักกฎหมาย
<laughs> ขออนุญาตขออนุญาตสอบถาม
ครับ
ประวัติส่วนตัวของท่านก่อนนะครับ
ครับ จบ
ท่านท่านพงศักดิ์นี่จบทางด้านนิติ
ผมจบนิติศาสตร์
อ๋อครับ
แล้วก็จบปริญญาโทนิด้าไอ้พัฒนาสังคม
จบปริญญาโทด้านพัฒนาสังคมนะครับ
ครับ
ครับ
พอดีช่วงจบปริญญาตรีก็ มีมีโอกาสได้มา ทำงานการเมือง
อ๋อ
ผมอายุยี่สิบห้าปีนี่ โชคดีได้ได้มีโอกาสได้เป็นเลขารัฐมนตรีสำนักนายก
โอ้โห
มีโอกาสได้ไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาล
ยี่สิบห้าปีเนี่ยนะครับ
ยี่สิบห้าปี ยี่สิบเจ็ดปีนี่ เป็นสมาชิกสภาเทศบาลแล้ว
โอ้โห <chuckles>
ก็เลย สามารถเริ่มต้นได้ได้เร็ว
ครับผมครับ
อยู่กับผู้ใหญ่แล้วก็ ความรู้ผู้ใหญ่บังเอิญว่า เจ้านายที่ทำงานอยู่ด้วยนอกจากเป็นนักการเมืองระดับชาติ เป็นมหาเศรษฐีอีก
ครับ
ก็เลยได้เรียนรู้ธุรกิจของของของแกด้วย เดิมก็เป็นเลขาดูแลเรื่องการเมือง
อืม ครับ
ก็ติดตามไปไหนมาไหน ก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆไปกับผู้ใหญ่
ครับผม ครับ
ตอนนั้นทำหน้าที่เลขาเนี่ยคือเลขาจริงๆไม่ไม่เหมือนทุกวันนี้
อืม
ตื่นก่อนนอนทีหลัง
ทำหมดทุกอย่างที่จะทุกอย่าง
หมดทุกอย่างตั้งแต่กางเกงในยันมีดโกนหนวดเราเราเป็นคนจัดการหมดนะ
<chuckles> นั่นคือนั่นคือ
จัดการได้หมดเลย
จิตวิญญาณของของผู้ที่เป็นเลขาจริงๆนะครับ
ผมผ่านการเป็น ลูกน้องคนที่ค่อนข้างจะ เดิมนี่ สามปีแรกนี่ ดูแลเรื่องการเมือง
อืม
ทีนี้ ผู้ใหญ่ที่เป็นนายตอนนั้น ท่านมีธุรกิจโรงแรมโรงน้ำแข็งโรงน้ำปลาโรงเหล้า
ครับ
อาบอบนวดไนท์คลับ
อืม
โรงแรมม่านรูด
อืม
เลยได้สัมผัสธุรกิจทุกอย่าง หลังจากนั้นอีกสิบปีก็ได้เป็นผู้บริหารธุรกิจเกือบจะทุกอย่างในนั้น
อืมครับผม
ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะจะก้าวได้ไวกว่าคนอื่น
ครับ นอกจากนอกจากการศึกษาแล้วนะครับนอกจากการศึกษาแล้วก็ที่ท่านพงศักดิ์พูดก็คือว่า ประเด็นต่อมาก็คือโอกาส
ใช่ใช่
สำคัญที่สุด
ใช่
การศึกษาเนี่ยเป็นเป็นเป็นเบรดเป็นเป็นพื้นฐานนะครับ และส่วนที่สำคัญกว่าการศึกษานั้นผมว่าที่ที่ท่านพงศักดิ์พูดมานั่นคือโอกาสใช่ไหมครับ
ผมว่าความมุ่งมั่นแล้วก็โอกาสที่แล้วผมผมจะโชคดีตรงนั้น
ครับ
คือหลายหลายคนอาจจะเก่งกว่าเราเยอะแต่เขาไม่รับโอกาส
ใช่ครับ
ทีนี้ผม ก็ไม่ทิ้งโอกาส คือพอได้โอกาสก็
อืม
มุ่งมั่นตั้งใจนอกจาก ทำหน้าที่ในด้านเรื่องของการเมืองก็ในดูแลธุรกิจ
ครับ อ่าผมขอขอเป็นเกร็ดความรู้เพื่อที่จะให้ให้กับเยาวชนหรือว่าน้องๆทั่วไปที่ที่ได้ได้ฟังหรือว่าได้ชมวิดีโอชุดนี้นะครับว่า
ใช่
วิธีการที่จะรักษาโอกาสเนี่ยมันทุกคนเนี่ยได้ได้เจอหมดทุกคนนะครับแต่ว่าวิธีการที่จะรักษาโอกาสแล้วก็วิธีการที่จะ
ใช่
อ่าเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยครับ ขั้นตอนหรือว่า process เนี่ย มันเป็น process ที่ยาก แล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงบางคนเพราะว่าบางคนบางคนพ่อแม่ทำไร่ทำนา <chuckles> ใช่ไหมครับแต่ว่าตรงที่ว่า
ใช่ใช่
process ในการเข้าไปหาผู้ใหญ่แล้วก็รักษาโอกาสเนี่ย เอ่อ
ผมว่า
ท่านท่านมีเทคนิคบอกน้องๆได้ไหมครับ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งความมุ่งมั่น
ครับ
สองเราต้องมีเป้าหมายในชีวิต
ครับ
ผมว่า เด็กรุ่นหลังนี่ยังไม่ทันนะ
ครับ
ยังยังขาดจุดนี้
ครับ
ในยุคผมก็อาจจะเป็นยุคกลางๆคือคนรุ่นนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างผมนี่ผมกล้าบอกว่าผมผมต้องการจะเป็นอะไรผมตั้งมั่นไว้แล้ว
ครับ อืม เหมือน เหมือนว่าท่านท่าน
และไม่ทำอย่างเดียวนะ
ครับ
ทั้งสามอย่างหนึ่งเรื่องการเมืองผมเป็นสมาชิกสภาเทศบาล
ครับ
อันนั้นคือความฝันของผมผมเรียนจบผมผมไม่ชอบรับราชการ
อ๋อ
ผมก็เป็นอ่าเป็นสมาชิกสภาจังหวัดซึ่งสมัยก่อนนี่อำเภอเมืองนี่คือทั้งอำเภอนะ
อืม
ตอนนั้นก็เป็นสจได้คะแนนอันดับหนึ่งของของจังหวัดแต่นั้นถือว่าเยอะมาก
คุณธรรมในด้านไหนที่ ที่ ที่ท่านพงศักดิ์ใช้มันเป็น เป็น เป็น Two point เป็น
ผมว่าหนึ่งความซื่อสัตย์
ครับ
สองศักยภาพตัวเองเอาออกมาให้ได้ต้องต้องต้องกล้าที่จะกล้าที่จะแสดงแต่ผมผมค่อนข้างจะทำการบ้านในทุกเรื่องมันอาจจะเป็นพื้นฐานของคนเรียนกฎหมายซึ่งค่อนข้างจะจะละเอียด
ศักยภาพ อืม ใช่ครับ มัน detail ลงไปในส่วน <chuckles>
อ่า มันจะมีคำพูดหนึ่งเหมือนพวกเรียนเนี่ย
ครับ
เวลาไปตีกันเนี่ยพวกบัญชีต้องบอกว่าตีให้ครบนะ
<laughs>
เวลาไปตีกันเนี่ยตีให้ครบ
ครับ
ถ้าพวกเรียนกฎหมายบอกว่ามึงตีอย่าให้มีหลักฐานนะ
อืม
คือต้องไม่มีหลักฐานอย่างของพี่พี่จะหนึ่งเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นหน้าที่การทุกอย่างพี่ทำการบ้านจะศึกษาเพราะว่าเราเราทำมาตั้งแต่เราเริ่มต้นการทำงาน
ครับ
พอเริ่มต้นอย่างพี่พี่พี่เรียนปริญญาตรีเสร็จพอมาอยู่กับผู้ใหญ่พี่รู้แล้วว่าพี่ปริญญาตรีไม่พอละ
ครับ
ต้องเรียนมีปริญญาโท
อืม
พออยู่ในอีกระดับหนึ่งเรารู้แล้วว่าเราต้องขวนขวายหาความรู้เรื่องอะไรบ้าง
ครับ
พี่ไปเรียนเขาเรียกมินิหลักสูตร
อืม
เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
ธรรมศาสตร์จุฬาเขาที่เขาเปิดพี่ไปเรียนหมดนะ
ครับ
หลักสูตรสองเดือนสามเดือนนี่
ครับ
เอ่อพูดเรื่องการเมือง
ครับ
อาเซียน
ครับ
เอ่อเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
คือคือเอามาใส่ตัวให้หมด
ครับ
ทีนี้พอเราอยู่กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เราสามารถทำงานให้ผู้ใหญ่ได้
อืม
พี่นี่อย่างภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
ไปเมืองนอกกับเจ้านายกลายเป็นนายหาให้เรากินเราก็ต้องไปศึกษาอีก
ว่าเราจะพูดยังไง <laughs> ถึงจะได้ไอ้นั้นมากิน
มันต้องไปเรียน
<chuckles> ใช่ไหมครับ
เออแล้วไม่ทีนี้
<chuckles>
มันโดยหน้าที่เราต้องไปหาให้เขากินไม่ใช่เขาไปหามาให้เรากิน
เออ ใช่ครับ
ว่าในเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
เอออันนี้มันก็ทำให้เราสิ่งหนึ่งก็คือทำให้เราได้ได้พี่กลับมาพี่ก็ไปเรียนภาษาอังกฤษ
มันเหมือนอย่างนี้ไหมครับท่าน ผม ผมมองมองวิถีของท่านคือว่า ท่านก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งจุดจุดหมายไว้เสร็จปุ๊บ หาว่าเหตุผลที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่
แล้วถูกถูกไอ้ตรงเหตุผลเนี่ยที่จะเดินไปน่ะบังคับให้ต้องต้องต้องเก่งต้องต้องทำใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอหรอกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เจอจังพี่พี่จะ พี่ดูละพี่จะไปเจอตรงนี้เอาละ เดือนนี้นายไปดูงานสวิต
ครับ
พี่ดูแล้วไปเที่ยวไหนแต่เขาต้องถามให้ไปเที่ยวไหนกินไหน
ครับ
ศึกษาแล้วนะ
ครับ
ศึกษาเออสวิตไปเมืองไหนบ้าง
แสดงว่าต้องมี plan ในใน
มี
ต้องวางแผนอย่างดีเลย
มี
ครับผม
ร้านนาฬิกาโรเล็กอยู่เมืองไหน
ครับ
ที่ต้นแบบ
อืม
เออไปอิตาลีไปตรงไหนยังไงคือเราต้องศึกษาแต่ก่อนมันง่ายมันง่ายก็คือว่าเราสอบถามที่สถานทูตสถานทูตเขาก็จะ
ครับ
จัดมาให้เราหมดว่าโปรแกรมอย่างนั้นอย่างนี้
อืม แสดงว่าคำว่า plan นะครับ สำหรับท่านนี่คือสำคัญมากเลยใช่ไหมครับในการในการดำเนินชีวิต
ที่จะ หนึ่ง เรื่องมิตร เรื่องการมีเพื่อนเราเราคิดวันๆเนี่ยเราช่วยอะไรใครได้บ้างก็ช่วยไป
ครับ อือฮึครับ
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะตอบสนองเราเองโดยโดยธรรมชาติแล้วก็วินัยในตัวเองหนึ่งเรื่องเวลา
ครับ ครับ
สองต้องต้องไม่โง่ ไม่โง่ในหน้าที่ที่เราทำ
อืมต้องต้องต้องฉลาดรอบรู้ตลอดเวลา
ที่พูดเนี่ย ต้องรู้และควรจะรู้
ไม่ใช่ศึกษาแต่ในตำราอย่างเดียว
ไม่มีพี่พี่เป็น ผู้บริหารเทศบาลเป็นรองนายกเทศมนตรีอยู่เทศบาลนครหลังจากเป็นสจแล้วนะ
ครับ
เป็นสทเป็นสจเป็นนายกเทศบาล ตอนนั้นคุม ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยคุมเทศกิจ
ครับ
คุม เกือบหมดนะ พี่ไปศึกษาหมดนะ พี่คุมฝ่ายป้องกันหมายถึงดับเพลิงนะแล้วก็ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
อืม ครับ
พี่ไปเรียนวิไลป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะ
แสดงว่าอย่างนี้ไหมครับ
เพื่อรู้
สรุปชีวิตของท่านคือหมายว่าไม่ว่าจะยุ่งเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของใครต้องรู้จริงของกองเขากับของเขาหมดเลย
ต้องรู้จริง ต้องรู้ ต้องรู้
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับรักษาความปลอดภัยก็ต้องไปรู้เรื่อง
รู้ ดูเรื่อง
security นี่ใช่ไหมฮะ
ต้องรู้รู้ละเอียดคือถ้าไม่รู้เราบริหารไม่ได้
<laughs>
เราจะโง่ทันทีเราต้องไม่โง่
แล้ว แล้ว ขออนุญาตนะครับเข้าเข้าความสำคัญของที่มันเกิดขึ้นในอุบลซึ่งเป็นเขาเรียกอะไร ขวัญใจของคนอุบลเลยครับว่าความสำคัญของ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
เอฟ ซี อุบลอุบล เอฟ ซี เนี่ย
ไม่
มันอยู่ในมันเริ่มยังไง
มันมีที่มาก่อน
ครับผมครับ
มันมีที่มากัน
ครับ
อันนี้หลายคนก็ไม่รู้นะอุบลอุบลไม่ค่อยรู้เรื่องฟุตบอลเนี่ยเรื่อง
ครับ
เอฟ ซี เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย พอพี่เป็นผู้บริหารท้องถิ่นประมาณ ก็เป็นกรรมการสมาคมกีฬา
อืม
คือ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเขากำหนดให้
ครับ
แต่ละจังหวัดเนี่ย
ครับ
มีหนึ่งสมาคมกีฬาเพื่อมาบริหารงานเทศบาล
ครับผมครับ
สมัยสามสิบปีก่อนคือผู้ว่าทีนี้อำนาจไม่ให้อำนาจผู้ว่า ให้เลือกนายกสมาคมกีฬามาจากการเลือกตั้ง ของหน่วยงาน
อืม
ทุกหน่วยในเทศบาลในในในจังหวัดเนี้ย
เป็นไปตาม ครับผม ครับ
ทุกหน่วยงานตำรวจทหารอัยการศาลทุกหน่วยงาน
ครับ
มาจากการเลือกตั้งแล้วมาดูบริหารกีฬา
ครับ
โดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาให้งบประมาณมาหนึ่งล้านบาท
ครับ
พี่ก็ได้รับเลือกตั้งมา สี่สมัย
อือฮึ
สี่สมัยก็ประมาณแปดปี
ครับ
เขาไม่ให้เป็นสี่สมัยติดต่อกัน ก็ครบวาระปีที่แล้วครบสี่สมัยก็เลยให้
ครับ ครับ
คนอื่นเขาเป็น
ครับ
ทีนี้หน้าที่ของนายกสมาคมกีฬาไม่ใช่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียวดูแลกีฬาทั้งจังหวัด
อืม
ทุกชนิดสามสิบกว่าชนิดกีฬาว่ายน้ำเทควันโดคาราเต้ตะกร้อฟุตบอลบาสทุกอย่าง
ตะกร้อ ตะกร้อ วอลเลย์บอล อะฮะ
อ่าทีนี้ หลังจากนั้นหกปีที่แล้ว
ครับ
สมาคมฟุตบอล
ครับ
เขาประสานมาเขาประสานสมาคมกีฬานายกทุกจังหวัด เขาจะตั้งลีกอาชีพฟุตบอลอาชีพ ทั่วประเทศคือคือที่แข่งทุกวันนี้
ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้ปีแรก พี่น่ะเป็นนักบอลเก่าแต่พี่ไม่ชอบฟุตบอลมัน มันไม่มีวินัยมันเหี้ยพูดง่ายๆซะ
อืม <laughs>
เพราะเราดูเราดูกีฬามาเนี่ยเอาน้องดูดินักกีฬา
ครับ
พวกนี้ซ้อมประมาณสามเดือน
ครับ
ไปแข่งอยู่ประมาณไม่ถึงนาทีนะ
อื้อฮือ
เจ็ดสิบวิสิบห้าวิเวลาแข่งจริงๆพวกนี้ซ้อมหนัก แล้วรายได้น้อยมาก นักมวยพี่เคยเป็นผู้จัดการมวย
ครับ
เกือบจะทุกชนิดกีฬาแหละเป็นมาหมดแล้ว
ครับ
มวยนี่ กว่าจะได้แข่งนี่ลดน้ำหนักข้าวมันยังไม่ได้กินนะน้ำลายยังบ้วนทิ้งนะ เพื่อทำน้ำหนักให้มันได้ ก่อนถึงวันชกนี่
อืม ครับ
สมมติว่าเช้าเนี่ย ไปชั่งน้ำหนักนี่ สองสามวันนั้นต้อง น้ำลายทิ้งเยี่ยวออกให้หมด
อืม
พอชั่งน้ำหนักเสร็จ ค่อยกิน กินก็กลูโคสอะไรเข้าไปพวก
ครับ
อันนั้นจะเหนื่อยมากไม่เหมือนไอ้พวกอาหารนี้
ครับ ไม่มีคุม ควบคุมอะไรเลย น้ำนงน้ำหนักอะไรไม่มีเลย
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้เงินเดือนสี่ห้าหมื่น แสนก็มี
อื้อฮือ
แล้ววินัยมีเงินก็ไปกินเหล้า
ครับ
แต่ทีมพี่ไม่มีนะทีมพี่นี่ พี่แบ็คแฮนด์เลยล่ะไม่นะไม่ได้
<chuckles> หลังมือเลยใช่ไหม
เออ บางที
<laughs> ท่านครับ ใน ในประ กีฬาที่ท่านควบคุมมาเนี่ย ตัวไหนที่รายได้ดีที่สุด ประเภทไหน?
ไม่มีชนิดกีฬาไหนที่มีรายได้ ตอนนี้เอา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 ต่อจากเมื่อกี้
ครับ
ที่หลังเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยสมาคมฟุตบอลก็เลยมา ขอร้องให้พี่ทำ
ครับ
ใช่ไหมเขาจะให้นายกสมาคมกีฬาทุกจังหวัดสำนักก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละจังหวัด
ครับ ครับ
พี่ปีแรกพี่ไม่ได้ส่งพี่มอบให้อบจเป็นคนส่ง
ครับผม
มอบให้ อบจรับผิดชอบส่งอบจส่งไปแข่งได้ ครึ่งฤดูกาลไปตีกับบุรีรัมย์ซะ
อืม
ก็โดนเขาถอนทีม
นักฟุตบอลเราไปตีเขาหรือ
ตีกับทีมบุรีรัมย์
อ๋อ <laughs>
โดนถอนทีมจากการแข่งขัน
ครับ
เขาก็สั่งห้ามผู้บริหารทีมยุ่งกับวงการฟุตบอลสองปีปรับหนึ่งล้านบาท
อืม
ปีที่สองพี่ในฐานะเป็นเจ้าของใบอนุญาตเจ้าของทีม
ครับ
ก็เลยมอบให้สสชูพิษ เป็นคนทำ
ครับ
ก็ทำมาสองปีก็ล้มเหลว
อืม
ล้มเหลวทีนี้สมาคือคำว่าล้มเหลวคือได้อุบลในที่สุดท้าย
อ๋อที่โหล <chuckles>
ทีนี้ สมาคมฟุตบอลเขาก็เลยมาขอว่า ท่านตรงศักดิ์ต้องทำเองนะเพราะว่าอุบลเป็นจังหวัดใหญ่
ครับ
มันมันจะล้มเหลวไม่ได้ พี่ก็เลยได้กลับมาทำ
อืม
มาทำก็สามปี พอทำนี่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องการเป้าหมายแบบไหน
อืม
เพราะพอบอลอาชีพมันมันมีค่าตัวนะฟุตบอล
ครับ
เอาง่ายๆว่าสามปีมันนี่หมดเงินเกือบยี่สิบล้านนะ
สามปีผ่าน
อ่า
ย้อนหลังไปเนี่ย เงินยี่สิบล้านละเลงไปเรียบร้อยแล้ว
เหมือนตะลายแม่น้ำ
<chuckles>
นี่ที่เห็นวิ่งนี้นี่เดือนละเจ็ดแสนนะเงินเดือนนะ
อืมคือทั้งหมดใช่ไหมครับ
ไม่ได้มันไม่มี
อ่า
รายได้จากไหน หนึ่งสปอนเซอร์ อ่า
ติดป้ายกัน
อ่า
เยอะแยะ
เอาเอาเอาสปายสปอนเซอร์เหมือนที่เห็นทั้งหมดในสนามเนี่ย
ใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ได้ไม่เกินหนึ่งล้านห้าเอาตีแค่สองล้านนั่นเนี่ย
ครับผม ครับ
เป็นธุรกิจเดียวที่แค่คิดนี่ก็เจ๊งตั้งแต่ลงทุนแล้ว
ถ่ายถ่ายท่าน
มันไม่ต้องคิดว่าจะกำไรอย่าไปคิด บางคนไม่เข้าใจ
ครับ
นี่พี่ยังบอกเชิญเศรษฐีมาทำเลย เหนื่อย
ครับ
แล้วการบริหารจัดการทีมนี่ไม่ไม่ใช่ ยากๆไม่ปีที่แล้วเนี่ยหมดเยอะนะปีแล้วเดือนละล้านห้า
ครับ
เราได้แชมป์นะ
ครับ อ่าท่านครับอ่าหลักการวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหลักการพอเพียงนะครับท่านท่านใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้าง
พี่ว่าหนึ่งในเรื่องของ การประมาณการการวิเคราะห์รายได้กับรายจ่ายให้มัน balance กัน
อืม ครับ
เราตั้งรายรายรายจ่ายไว้ทีนี้รายรับมันจะมาจากไหนพวกบัญชีนี่ต้องต้องมาช่วยคิดแล้ว
ครับ
ทีนี้รายจ่ายพี่พี่จะมีตัวเลขชัดเจน
ครับ
ว่า เอานี่ปีนี้เรามีรายรับประมาณสี่ล้าน
ครับผมครับ
พี่ต้องออกใส่อีกประมาณห้าล้าน
อืม
ห้าล้านนี่มาจากไหน เราก็ต้องมาคิดอีกทีหนึ่งคือมันต้องตั้งให้ชัดเจน แต่ถ้าเป็นธุรกิจจริงๆนี่
อ่าอันนี้ไปได้
ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ balance กัน ระหว่างรายรับกับรายจ่ายแต่นี่มันเป็นงานสาธารณะ
อืม ก็แสดงว่าต้องมี
งานสังคม
แสแสดงว่าต้องมีแผน ต้องมีแผนในการจะใช้เงินด้วยใช่ไหมวางแผน
ทุกเรื่อง
ครับ
อันนี้อันนี้พี่ขออนุญาตแนะนำว่าทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องการเรียน
ครับ
เรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิต
มันเอามารวมกันได้หมดเลยใช่ไหม
มันต้องมันต้องมารวมถ้าไม่ปรับไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
ก็อย่างทุกวันนี้ อย่างเด็กรุ่นใหม่ๆนะ
ครับ
ยังมีรายได้โทรศัพท์เครื่องละสองหมื่นกว่า
ครับ อันนี้ over over แล้ว <laughs> ใช้ใช้โดยไม่คิดแล้วอย่างเงี้ย
อ่าแล้ว
คุณพ่อคุณแม่
มันเป็น มันมันเป็นทั้งสังคมไง
ครับผม
พ่อแม่ก็เป็น
ครับผมครับ
เอาง่ายได้เงินมาทำอะไรก่อนกูซื้อรถก่อนนะคันแรก
ครับ ต้องรู้จักตัวเองก่อน
ใช่
รู้ว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่
ใช่
แล้วควรจะจ่ายไปอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ อย่างพี่นี่
ครับ
เอาพูดตรงๆไม่ใช่ว่า คือเราเรา ถ้าให้พี่มันเสี่ยง จ่ายเงินเพื่อสร้างชื่อเสียงให้จังหวัด พี่ไม่เอาจะทำบุญพี่ไปทำที่วัด
<laughs>
บังเอิญว่าเรามีความพร้อมบ้าง
ครับ
อ่าก็อยากมาช่วยส่วนรวมบ้างเท่านั้นแหละแต่ถ้ามันเกิน
อืม
limit เราก็ไม่เอานะ
แล้วสรุปง่ายๆคือหลักหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านพงศักดิ์คือว่า ก่อนจะลงทุนอะไร ก่อนจะทำอะไรควรจะศึกษาแผนก่อน แล้วก็ประเมินงบประมาณก่อนว่าเรามีงบเท่าไหร่
ศึกษา ถูก
แล้วถ้าเกินเนี่ยไม่ได้แน่นอนละต้องมีเผื่อไว้ด้วยไหมครับว่าต้องสมมติว่า
มันจะมีเงินหนึ่ง
ครับ
การลงทุนนะ
ครับ
ที่อาจจะได้เปรียบว่ามีประสบการณ์
ครับ
ถ้าลงทุนเท่านี้
ครับ
รายรับเท่าไหร่
ครับ
เงินหมุนเวียนเท่าไหร่เงินสำรองเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่
ครับ
แล้วจะ ขยายงานยังไง ถ้าขาดทุนจะลด การลงทุนได้ยังไง ที่ทำให้ธุรกิจมันไปได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะ
ครับ
อายุสมัยมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่า แม้กระทั่งเรียนบัญชีเนี่ย สมัยก่อนนี่ จำเป็นมากนักบัญชีเนี่ย อีกสิบปีดูนะอยู่ในคอมหมด กดเข้าไปมันบวกลบคูณหารให้หมดแล้ว ถูกไหมล่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ถามมันจำเป็นไหมแต่ว่าเราจะลดลงไปนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
สุดท้ายเดี๋ยวขอความเมตตาจากท่านพงศักดิ์มูลสารให้ ชี้แจงเอ่อชี้แนะแนะนำและแนะนำให้ เยาวชนได้เอาหลักวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะครับ เชิญท่านครับ
ครับก็คง ขออนุญาตแนะนำสั้นๆว่าคงเป็นเรื่องของการ การศึกษาในและมุ่งมั่นในสิ่งที่เราจะทำ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของ ที่อยู่ในวัยนักศึกษาเนี่ย
ครับ
เราต้องมีเป้าหมายแล้วว่าเราเราต้องการทำอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็เดิน ไปหามันเดินตามให้เจอตามหาโอกาส หา
แล้วก็งบงบประมาณการ
มัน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 อยู่ในเรื่องที่เราต้องวิเคราะห์แล้วล่ะว่า ถ้าทำธุรกิจเองเนี่ยมันต้องใช้ทุนแต่เราอยู่ในวัยนักศึกษามันคงจะเป็นปัญหาพอสมควร
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าส่วนมากจะล้มเหลว
ครับ
บางหลายคนก็พ่อแม่ให้ทุนมามันก็ไปไม่ไปไม่รอดเพราะว่าไม่ไม่ได้ศึกษาเรื่องการตลาดบ้าง
ครับ ครับ
เพราะทุกคนไม่ได้เก่งทุกเรื่องสำคัญว่าต้องต้องศึกษา
ครับ
ศึกษาแล้วมุ่งไปที่เป้าให้ได้
ครับ
แต่ต้องเริ่มจากเล็กๆก่อน
ครับ
ธุรกิจอะไรก็ตามถ้าเราจะเริ่มต้น เล็กๆเนี่ย
ครับ
คือไม่ต้องไปจ้างเขา
ครับ
ถ้าจ้างนั่นแหละกำไรคุณหายแล้ว
ครับ
เอาเอาเริ่มจากเล็กๆก่อน
<chuckles>
ในเมื่อขยายได้ค่อยค่อยขยายออกไปนั่นก็
ควบคุมรายจ่ายด้วยหรือเปล่า
ต้องควบคุมไม่ได้
ครับ
มันมันมันผมว่าโอกาสเดี๋ยวนี้สังคม
ครับ
โอกาสมันเยอะกว่า
ครับ
ยุคก่อนๆนะ
ครับผมครับ
แต่การแข่งขันสูงมาก
อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อนะไอโฟน
น่า
ไอโฟน อะไรก็อย่าเพิ่งซื้อนะ
ใช่ใช่ โอกาสเยอะแต่ว่าการแข่งขันสูง
<chuckles> ครับผมครับ
ฉะนั้นคนที่จะ ได้รับโอกาสและประสบความสำเร็จ
ครับ
ต้องต้องต้องศึกษาแล้วก็ วางแผนในการใช้ชีวิตให้ดี
ครับ ก็คือ
ว่านอกจากศึกษาเสร็จเราจะเริ่มสู่โหมดการทำงาน
ครับ ครับ
สู่โหมดการเป็นครอบครัว
ครับ
มันต้องวางเป้าทั้งหมด
ครับผม
ว่าจะเดินไปยังไง
ครับ
อย่างน้อยๆ ถ้ามันได้ตามเป้าสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคงจะเป็นเรื่องยากแต่ว่า
ครับ
ดีกว่าเราจะเคว้งเคว้งไป
ครับ
ก็เหมือนเรื่องการทำงานเนี่ยบางที อาจจะไม่ต้องทำงานตรงตามสาขา
ครับ
แต่วิชาชีพที่เราเรียนมามันจะช่วยเราได้เยอะ
อืม
มันจะไปเติมความสามารถในงานของเรา
ครับผมครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็น
ก็สรุปคร่าวๆเลยก็คือว่าวางแผน
วางแผนวิเคราะห์
มีวินัยในการใช้เงิน
มีวินัยการใช้เงิน
ครับ
แล้วก็ ศึกษาอย่าอย่า อย่างโง่
ครับ <chuckles>
อย่าอย่าอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง
โอ้ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญว่าอย่างโง่นี่เป็นเป็นอะไรที่ควบคุมมากเลย
พี่เตือนตัวเองนะ
<laughs> ครับ
พี่พี่อย่างโง่
อย่างโง่ วางแผน รู้ให้จริงแล้วก็ควบคุมรายจ่าย นี่แหละคือคือหลักของ เอ่อผู้ที่ประสบความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ด้วย
พี่ยังยังยัง
<laughs> ครับนี่ก็เป็นได้รับจากได้รับความเมตตาจากท่านพงศักดิ์มูลสารเจ้าของอุบล เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ใหญ่ของเมืองอุบลเลยก็ว่าง่ายๆนะครับ พวกเราก็ขอกราบขอบคุณท่านมากครับครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ